เสียงในหัวบอกว่าคุณทำไม่ได้หรอก เสียงในหัวบอกว่าอย่าทำเลยเดี๋ยวล้มเหลว เสียงในหัวบอกว่าคนอื่นยังทำไม่ได้แล้วคุณจะทำได้ยังไง ภาพที่คุณเห็นก็คือคุณเห็นแต่ภาพความล้มเหลว เห็นแต่ภาพความยากลำบาก เห็นแต่ภาพสิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้ ถ้ามันมีสิ่งนี้เกิดขึ้นในหัวของคุณ มันไม่มีทางที่คุณจะประสบความสำเร็จได้เลย ถ้าไม่อยากล้มเหลวซ้ำๆต้องฟังเรื่องนี้โดยด่วนเลย ใช่คุณหรือเปล่าที่เวลาที่มีโปรเจกต์ดีๆมีไอเดียดีๆอยากที่พาตัวเองประสบความสำเร็จพาตัวเองไปถึงเป้าหมาย แต่เสียงในหัวหรือสิ่งที่คุณเห็นในหัว มันตรงกันข้าม เสียงในหัวบอกว่าคุณทำไม่ได้หรอกเสียงในหัวบอกว่าอย่าทำเลยเดี๋ยวล้มเหลวเสียงในหัวบอกว่าคนอื่นยังทำไม่ได้แล้วคุณจะทำได้ยังไงภาพที่คุณเห็นก็คือคุณเห็นแต่ภาพความล้มเหลว เห็นแต่ภาพความยากลำบากเห็นแต่ภาพสิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้ ถ้ามันมีสิ่งนี้เกิดขึ้นในหัวของคุณ มันไม่มีทางที่คุณจะประสบความสำเร็จได้เลย มันมีเรื่องเล่าอยู่เรื่องหนึ่งในตอนที่ผมเริ่มต้นธุรกิจออนไลน์ใหม่ๆย้อนกลับไปเมื่อประมาณ 7-8 ปีที่แล้ว ในตอนนั้นผมไม่มีความรู้เกี่ยวกับการทำธุรกิจออนไลน์เลย ในสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือในตอนเริ่มต้นในตอนนั้นโอ้โห มีอุปสรรคต่างๆนานาความยากลำบากต่างๆแล้วผมขาดทุนขาดทุนขาดทุนทุกเดือน จนเหลือเดือนสุดท้าย ผมคุยกับน้องชายและสองคนบอกว่า ถ้าเดือนนี้เราทำไม่ได้เราแยกย้ายนะต่างคนต่างไปทำอาชีพของตัวเองที่ตัวเองอยากทำถามว่าทำไมก่อนหน้านั้น ทำไมผมถึงทำแบบล้มเหลวล้มเหลวมาตลอดเลย เพราะเสียงในหัวหรือความเชื่อ ในตัวเองผมไม่มีความเชื่อเลย ผมไม่คิดว่าผมจะทำได้ ไม่เคยมีประสบการณ์เงินทุนก็น้อยยิงแอดโฆษณาก็ไม่เป็นทำการตลาดก็ไม่เป็นเคยแต่ขายวัสดุก่อสร้างซึ่งธุรกิจเป็นคนละรูปแบบ ภาพที่ผมเห็นในหัวตอนนั้นผมเห็นในหัวเห็นไปถึงว่าแล้วถ้าล้มเหลวล่ะ พ่อแม่จะอยู่ยังไง แล้วถ้าเจ๊งล่ะผมจะเอาเงินที่ไหนไปดูแลพ่อแม่ดูแลทุกคนในครอบครัว ถ้าเกิดผม อยู่คนเดียวหรือผมใช้ชีวิตลำพังแน่นอนผมเอาตัวรอดได้แต่ถ้าเกิดว่าผมต้องแบกทุกคนในครอบครัวตามความฝันกับผมไปด้วยแน่นอนมันยากผมโฟกัสแต่ความล้มเหลวซึ่งมันยังไม่ได้เกิดขึ้นเลยด้วยซ้ำจนผมได้ไอเดียได้วิธีการว่าเฮ้ย ถ้าเกิดว่าผมมัวแต่มองเรื่องของค่าใช้จ่ายมัวแต่มองเรื่องของขาดทุนมัวแต่มองเรื่องของความล้มเหลวแบบนี้ ผมมีแต่รอวันที่จะเจ๊ง ผมเปลี่ยนกลับด้านเขาเรียกเปลี่ยนการโฟกัสใหม่ ผมโฟกัสไปที่ผลลัพธ์ และความสำเร็จที่ผมอยากได้แทน ผมมีเป้าหมายของผมชัดเจนว่าผมอยากจะประสบความสำเร็จแบบไหน ธุรกิจเป็นแบบไหน มีความสุขแบบไหน ใช้ชีวิตแบบไหน ผมจินตนาการแล้วก็นึกถึงภาพความสำเร็จของผม ผมทำแบบนี้ซ้ำๆทุกวันทุกวันทุกวัน จนความเชื่อภายในของผมเริ่มเปลี่ยน จากคิดว่าตัวเองทำไม่ได้ เริ่มมีความตื่นเต้น เริ่มมีความคิดว่าอยากจะไปลงมือทำมัน เหมือนกับนักเรียนที่มา coaching กับผมวันนี้ วันนี้ผมได้มี coaching นักเรียนที่แบบจริงๆเขาเป็นคนที่เก่งมาก เป็นผู้หญิงที่มั่นใจในตัวเอง เป็นผู้หญิงที่มีความสามารถ แต่เขาเวลาที่เริ่มต้นทำอะไรหลายสิ่งหลายอย่างเลย เขาไม่มีความเชื่อมั่น เขาไม่มั่นใจว่าเขาจะทำมันสำเร็จหรือเปล่า วันนี้เราได้มาคุยได้มาปลดล็อกกัน ได้มา coaching กัน สิ่งที่เกิดขึ้นคือหลังจากทำ process แล้วก็ ทำกระบวนการทุกสิ่งทุกอย่างจบ เขาเหมือนได้เกิดใหม่ ได้กลายเป็นคนคนใหม่ กลับกลายเป็นผู้หญิงที่เชื่อมั่นในตัวเอง กลับกลายเป็นผู้หญิงที่เห็นคุณค่าในตัวเอง กลับกลายเป็นผู้หญิงที่เห็นว่าเป้าหมายที่ตัวเองวางเอาไว้เนี่ยสำเร็จได้ง่ายเลยทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะฉะนั้นสรุปก็คือถ้าเกิดว่าเราอยากที่จะประสบความสำเร็จตามเป้าหมายที่เราวางเอาไว้เมื่อไหร่ก็ตามถ้ามีเสียงในหัว หรือมีภาพในหัวที่มันไม่ดีหรือเป็นภาพลบๆคุณต้องคิดตรงกันข้าม คิดในเรื่องของความสำเร็จแทน และคุณก็ต้องคิดย้ำๆซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆทำมันทุกวันจนความเชื่อคุณเริ่มเปลี่ยน ถ้าความเชื่อคุณเริ่มเปลี่ยนแน่นอน คุณจะเห็นแต่โอกาส เห็นแต่ความสำเร็จ ซึ่งเมื่อก่อนก็มีโอกาสเข้ามานะ แต่สมองคุณไม่เปิดรับอะมันตื้อมันตันไปหมดคุณเลยไม่เห็นช่องทาง แต่ถ้าเกิดว่าคุณเริ่มเปลี่ยนความเชื่อภายใน คุณจะเริ่มเห็นโอกาส จะเริ่มเห็นช่องทาง และคุณก็จะกล้าที่ลงมือทำ จนประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใคร เจอปัญหาหรือว่าถ้าเกิดใครอยากที่จะประสบความสำเร็จตามเป้าหมายที่ทุกคนวางเอาไว้ แต่ถ้าเกิดว่าเจอปัญหาทุกสิ่งทุกอย่าง เจอปัญหาต่างๆ แล้วเราไม่สามารถกำจัดมันได้ หรือไม่สามารถที่จะเอาชนะมันได้ แนะนำให้มา coaching กับผม ซึ่ง ในการที่ coaching กันเนี่ยผมจะ coaching เจอกัน ตัวต่อตัวคือคุณสามารถที่จะถามได้ทุกเรื่อง คุณสามารถที่จะเล่าได้ทุกเรื่องที่คุณติดปัญหาต่างๆ แล้ว ประสบการณ์ในการ coaching ของผม ผมจะปลดล็อกทุกคน ผมจะรู้ว่าทุกคนจะต้องไปในทิศทางแบบไหน จะต้องเริ่มต้นจากสิ่งไหนยังไง ถ้าเกิดใครที่สนใจก็ติดต่อมาที่แอดมินได้เลยครับ ครับ สวัสดีครับ ผมเคแมน สิรภพ เจ้งชูช่วย